ศูนย์ราชการสะดวก การประปาส่วนภูมิภาคสาขาสุวรรณภูมิ ยินดีต้อนรับ เปิดทำการทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึงเวลา 16:30 น.โดยไม่หยุดพักกลางวัน สถานที่เข้าถึงได้อย่างสะดวกด้วยรถสาธารณะและรถส่วนบุคคล มีป้ายบอกทางอย่างชัดเจน จุดสำคัญหรือจุดอันตราย มีการออกแบบสัญลักษณ์ให้มองเห็นได้อย่างชัดเจน ตามหลักความปลอดภัยในที่ทำงาน มีเจ้าหน้าที่ณจุดแรกรับ มีการออกแบบผังงานที่ง่ายต่อการใช้บริการ พร้อมให้บริการลูกค้าด้วยความเป็นธรรม ด้วยระบบคิว เจ้าหน้าที่ให้บริการ มีป้ายชื่อแสดงอย่างชัดเจน บริเวณเคาน์เตอร์ให้บริการ สะอาด สะดวก ง่ายต่อการเอื้อมจับ มีจุดประเมินความพึงพอใจ ณ จุดให้บริการที่ง่ายและทันสมัย มีแสงสว่างที่เพียงพอ และตอบสนองทุกสิ่งอำนวยความสะดวก จากผลสำรวจความต้องการของลูกค้า มีห้องน้ำแยกชายหญิง ห้องน้ำผู้พิการ ที่สะอาดถูกสุขลักษณะ มีการกำหนดเขตปลอดบุหรี่ และแยกจุดสูบบุหรี่ในพื้นที่ที่เหมาะสม มีพื้นที่สีเขียว มีที่พักคอย ร่มรื่นสวยงาม การประปาส่วนภูมิภาคสาขาสุวรรณภูมิ ได้จัดภูมิทัศน์ให้เอื้ออำนวยต่อการพักผ่อนหย่อนใจของผู้รับบริการ และออกแบบอาคารสถานที่ให้มีสิ่งอำนวยความสะดวก หรือบริการที่ทุกคนสามารถใช้งานร่วมกันได้ โดยไม่แบ่งเพศ อายุ หรือความแตกต่างทางกายภาพ ตามแนวคิดอารยสถาปัตย์ เรามีการจัดการขยะอย่างมีประสิทธิภาพ มีการคัดแยกขยะ มีการเชิญชวนประชาสัมพันธ์ให้ลูกค้า คัดแยกขยะก่อนทิ้ง มีการแบ่งปันความรู้ให้พนักงาน มีความรู้เรื่องการคัดแยกขยะ มีการนำขยะไปขาย และนำเงินที่ได้ไปช่วยเหลือสาธารณประโยชน์ มีการส่งเสริมการใช้พลังงานสีเขียว หรือพลังงานทดแทน ได้แก่ การนำพลังงานโซลาร์เซลล์มาใช้กับไฟฟ้าส่องสว่างตามอาคารสำนักงาน งานบริการณศูนย์ราชการสะดวก ครอบคลุมประเภทงานดังนี้ งานตามภารกิจของหน่วยงาน งานผลิต มีหน้าที่บริหารจัดการแหล่งน้ำ และผลิตน้ำให้ได้มาตรฐาน งานบริการและควบคุมน้ำสูญเสีย มีหน้าที่ ซ่อมท่อแตกท่อรั่ว บริหารจัดการแรงดันน้ำ งานอำนวยการ มีหน้าที่จัดเก็บรายได้ และทำธุรกรรม ทั้งในสำนักงานและบนระบบออนไลน์ งานบริการข้อมูลข่าวสารของหน่วยงานภาครัฐ เราจัดให้มีจุดบริการข้อมูลข่าวสารภาครัฐ และเอกสารประชาสัมพันธ์ งานด้านการรับเรื่องราวร้องทุกข์ เราได้จัดให้มีเคาน์เตอร์ One Stop Service เพื่อรับเรื่องราวร้องเรียนร้องทุกข์ จัดให้มีจุดไกล่เกลี่ย หากลูกค้าต้องการความเป็นส่วนตัว สามารถเข้าพบผู้จัดการผู้บริหารได้ที่ห้องสุขใจคลายทุกข์ นอกจากนี้ประชาชนสามารถแสดงความคิดเห็นได้ผ่านตู้แสดงความคิดเห็นที่ตั้งอยู่บริเวณหน้าสำนักงาน หรือจะร้องเรียนผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆของการประปาส่วนภูมิภาค ได้ตลอด 24 ชั่วโมง เราจัดให้มีผังเส้นทางรับบริการ และขั้นตอนการให้บริการที่ชัดเจน มีเจ้าหน้าที่คอยให้คำแนะนำลูกค้า ณ จุดแรกรับ มีการกำหนดระยะเวลาการให้บริการไว้อย่างชัดเจน เรามีการจัดทำคู่มือการปฏิบัติงานสำหรับเจ้าหน้าที่ที่ครอบคลุมถูกต้องและทันสมัย และมีการทบทวนปรับปรุงให้ทันสมัยอยู่เสมอ เรามีการบริการประชาชนแบบออนไลน์ หรือการให้บริการแบบอิเล็กทรอนิกส์ ได้แก่ การขอใช้น้ำประปาออนไลน์ผ่านเว็บไซต์ของการประปาส่วนภูมิภาค การขอคืนเงินประกันการใช้น้ำ การขอรับใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์ ลูกค้าที่เคยกรอกข้อมูลแล้ว จะบันทึกในระบบอัตโนมัติ ไม่ต้องกรอกข้อมูลเดิมซ้ำอีก การประปาส่วนภูมิภาค มีการกำหนดการจัดการเรื่องร้องเรียนที่ชัดเจน มีแนวทางการรับฟังเสียงของลูกค้า พร้อมมีระบบการติดตามความคืบหน้า การแก้ไขปัญหา ด้วยระบบ Smart 1662 การประปาส่วนภูมิภาคสาขาสุวรรณภูมิ มีคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงาน คณะกรรมการดำเนินการศูนย์ราชการสะดวก และได้จัดทำแผนติดตามผลการดำเนินงาน พร้อมทั้งมีการประชุมอย่างต่อเนื่อง และยังมีการปรับปรุงอาคารสำนักงาน จุดบริการต่างๆ ตามความต้องการของลูกค้า การบูรณาการเชื่อมโยงข้อมูล เราใช้ระบบสมาร์ทการ์ดของกรมการปกครอง มาใช้เพื่อลดความซ้ำซ้อน และความผิดพลาดในการกรอกข้อมูล มีการปรับปรุงฐานข้อมูลผู้รับสวัสดิการทหารผ่านศึก มีการบูรณาการร่วมกับหน่วยงานภายนอกต่างๆ เช่น กรมชลประทาน สำนักงานเทศบาลในพื้นที่ใกล้เคียง เพื่อให้การดูแลประชาชนอย่างทั่วถึง ด้านศูนย์ข้อมูลบริการลูกค้า ระบบ PWA Contact Center 1662 กำกับดูแลโดยการประปาส่วนภูมิภาคสำนักงานใหญ่ เป็นระบบที่สามารถบันทึกข้อมูล ประวัติ ประวัติร้องเรียน ติดตามสถานะการร้องเรียนได้ และพัฒนาให้มีการบริการตลอด 24 ชั่วโมง การประปาส่วนภูมิภาคสาขาสุวรรณภูมิ มีการจัดทำแผนการบริหารความต่อเนื่องในการให้บริการ กรณีที่เกิดภาวะฉุกเฉิน หรือภัยพิบัติ โดยมีประเด็นสำคัญดังนี้ สถานที่ให้บริการสำรอง บุคลากรที่จะมาช่วยบริการลูกค้า วัสดุอุปกรณ์ต่างๆ ทั้งนี้ ลูกค้าสามารถรับบริการผ่านช่องทางออนไลน์ของการประปาส่วนภูมิภาคได้ตลอด 24 ชั่วโมง การประปาส่วนภูมิภาคสาขาสุวรรณภูมิ มีการฝึกซ้อมแผนอย่างต่อเนื่อง เป็นประจำอย่างน้อยปีละ 1 ครั้ง เจ้าหน้าที่ให้บริการได้รับการฝึกอบรมด้านการให้บริการเป็นประจำ พร้อมมีการศึกษาดูงานโครงการต่างๆ เพื่อพัฒนาการบริการ จนมีคะแนนความพึงพอใจหน้าเคาน์เตอร์ ประจำปี 2567 อยู่ที่ร้อยละ 99.89 การประปาส่วนภูมิภาคมีการกำหนดมาตรฐานการให้บริการในแต่ละช่องทางที่เปิดให้บริการไว้อย่างชัดเจนและเหมาะสม การประปาส่วนภูมิภาคกำหนดแผนปฏิบัติการดิจิทัล เพื่อเป็นนโยบายความมั่นคงปลอดภัยทางด้านสารสนเทศ การประปาส่วนภูมิภาคสาขาสุวรรณภูมิ มีการสำรวจความพึงพอใจจากลูกค้า ผู้รับบริการ ผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย หลากหลายช่องทาง รวมถึงมีการสำรวจจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ซึ่งคำนวณหากลุ่มตัวอย่างที่ครอบคลุมเพียงพอตามหลักทาโร่ยามานี่ และมีคะแนนความพึงพอใจทุกช่องทาง เฉลี่ยอยู่ที่ร้อยละ 92.59 การประปาส่วนภูมิภาคสาขาสุวรรณภูมิ มีช่องทางการให้บริการที่หลากหลาย ตอบสนองทุกความต้องการของลูกค้า และมีจำนวนผู้ใช้บริการออนไลน์ในปี 2567 อยู่ที่ร้อยละ 78.12 และได้รับรางวัล สาขาที่มียอดผู้ใช้บริการออนไลน์ดีเด่นระดับเขต 2 ปีซ้อน นอกจากนี้ยังมีบริการเชิงรุกต่างๆมากมาย เพื่อดูแลลูกค้าผู้มีส่วนได้ส่วนเสียอย่างทั่วถึง ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่เราการประปาส่วนภูมิภาคสาขาสุวรรณภูมิ มุ่งมั่น ตั้งใจที่จะพัฒนาการให้บริการสู่ความเป็นเลิศ ตอบสนองความต้องการของลูกค้าในทุกมิติ เราพร้อมแล้วที่จะเป็นศูนย์ราชการสะดวกประจำปี 2568 การประปาส่วนภูมิภาคสาขาสุวรรณภูมิ ยินดีให้บริการค่ะ
เรามีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะพัฒนาการให้บริการของเรา เพื่อให้ลูกค้าได้รับความสะดวกสบายสูงสุด